โดนสิครับ สวยๆโดนครับ อุ้ยดึงแรงว่ะ เอาแล้วว่าไงอะว่าแล้ว โดนครับผมบิดมือโดนมีไซส์ครับมีไซส์ โดนครับ ไซส์สวยด้วยครับ อะไรนี่โอ้ โดนเบ็ดมือโดนไซส์สวยครับ สวัสดีครับผมขอกราบสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม มาครับผมทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาล่องเรือตกปลากดกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็มีเวลาอยู่ครึ่งวันนะผมทุกคน วันนี้ ลุยเดี่ยวนะผมทุกคนวันนี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้มานะผมทุกคน มาคนเดียวนะผม ช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างมาเยอะนะผมทุกคน เยอะพอสมควรนะผมเยอะกว่า ครั้งก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมไปครับผม ไปครับผมลุยกันเลย มาผมลองหมายนี้กันนะครับ ตัวก็ดึงไป ดึงไปสิ โดน ใส่แหวนครับมาแล้วมาแล้ว นี่ไง ดึงเข้าคอ นี่นะครับผมแต้มแรกมาแล้วครับมัน ตัวก็มาเรื่อยๆ โดนเบ็ดมือโดนไซส์สวยครับ มาแล้ว ไซส์สวยครับผม ไว้หลึงเข้าคอโอ้โหหลึงเข้าคออีกแล้ว แล้วกูจะออกยังไงเนี่ย นี่นะครับผมทุกคนไซส์สวยครับมัน มาเรื่อยๆ เบ็ดมือเอาอีกแล้วไซส์แว่นครับโอ้โหแว่นเกิน ตัวนี้ ได้หรือเปล่า ได้อยู่ครับผมไม่เล็กเกินครับ นี่นะครับผมมันครับ ไปย้ายหมายครับผมทุกคน ย้ายหมาย3ตัวครับ ลองหมายนี้กันครับ ตัวก็มา โดน นี่นะครับผมมันมาครับ ตัวก็มาเรื่อย โอ้ยเบ็ดมือโดนครับเบ็ดมือโดน สวยๆครับ นี่ โอ้ย สวยๆครับ นี่นะครับผมมันมาครับ ก็มาเรื่อยๆชอบอยู่ข้างในนี่นะครับ เบ็ดมือก็โดนอุ้ย หลุดมือ โดนอีกแล้ว ใส่แว่นครับนี่ไง นี่นะครับ เบ็ดมือโดนอีกแล้ว ไม่มันชอบอยู่ข้างในจริงๆว่ะปลานี่ นี่นะครับมัน มาเรื่อยๆครับ โดนครับ ใส่สวยด้วยครับ อะไรนี่โอ้ยกดข้าง ใส่สวยอยู่ครับ ไอ้คังไอ้คัง นี่ไง ว้าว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  ติดข้างคอมั้งเนี่ย ออกมาทางไส้แม่งเลย นี่นะครับผมกดค้างไส้สวยครับ มาตัวก็มาเรื่อยๆครับ ไปย้ายหมายครับผม มาครับผมลองหมายนี้กันครับ มีตัวก็มา ดึงไปเลย ปิดมือตอดโดนครับผมปิดมือโดนมีไซส์ครับมีไซส์ อุ้ยสู้โอ้โหไซส์สวยทุกคนไซส์โล ว้าวโอ้โห โอ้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  ไซส์โลของตัวนี้ บอกเลยถึงแน่ โอ้โหดีนะโดนนิดเดียวทุกคน ขอเบ็ดเบอร์9ด้วยนะครับ เบอร์เล็ก โอ้โหยังใหญ่ครับผมทุกคนตัวนี้ สุดยอด มัน มาเรื่อยครับมัน ไปย้ายหมายผมโอ้ย อุ้ยกำลังจะย้ายหมาย เบ็ดคันก็เอา นี่ไง อยู่ต่อครับอยู่ต่อ นี่นะครับผมใส่แว่นนะครับ อยู่ต่อนิดนึง ไปย้ายหมายครับผมไม่มาละ ได้มาอยู่2ตัว มาลองดูหมายนี้กันครับผมหย่อนข้างในดีข้างนอกดีลองหย่อนข้างในนะครับ น่าจะได้อยู่ นี่ หยัดเข้าป่าอ้อนี่เลย ได้ สังเกตปลายคันก็แล้วกันถ้าเจอถ้ามีตัวก็โดน เอาแล้วว่าไงอะว่าแล้ว มีตัวมันก็แป๊บเดียวโอ้โหโอ้โหติดอะไรวะ ไหนล่ะ นี่ไง สวยๆครับ มันชอบอยู่ที่รกนะครับ นี่นะครับผมมันมานะครับผม ชอบอยู่ที่รกๆมามีตัวก็มาอีกครับ เรือก็ ไม่นิ่ง ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ออกมาข้างนอกดีมั้งโอ้โหตัวนี้มีไซส์นะ ตัวนี้มีไซส์นะออกข้างนอกได้ไหม ออกข้างนอกได้ไหม ไซส์สวยครับ นี่โอ้โหตัวเท่าเมื่อกี้เลย เท่าเมื่อกี้เลย นี่แหละมีตัวแป๊บเดียว นี่นะครับผมมันมาแล้วครับไซส์สวย เรือก็ไม่นิ่ง ลงที่เดิมได้ไหม มาตกมาเรื่อยครับ ไปย้ายไม้ครับผมทุกคน ได้มา2ตัว มาลองหมายนี้กันนะครับ มีตัวก็มา ข้างบนนี่ โดน ดึงแบบนี้ก็โดน เอาละวะ ฟ้าร้อง ฝนตกข้างบนนะครับ โอ้โห นี่นะครับผมมัน มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โดน ปลาอะไรขยง ปลาขยง เบ็ดมือก็กินครับผมเบ็ดมือก็กินแป๊บนึง นี่ครับผมขยงครับ เดี๋ยวอุ้ยยานี่ไง นี่นะครับผมมันมาครับ ตกก็มาเรื่อย อุ้ยดึงแรงว่ะ อุ้ยตัวนี้ไซส์สวยครับ โอ้ย หลุดในเรือพอดีเลย ว้าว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  โอ้โห ดูครับเหลืองครับผมเหลืองจากกับทองคำตัวนี้ครับไซส์สวย มีตัวก็มาเรื่อย ไปอย่าให้หมายครับผมทุกคน โอ้อะไรวะเนี่ย ลองหมายนี้กันนะครับ มีตัวก็มา โดนครับ ใส่แว่น ผ้าอยู่ไหน เอ้ยลิ้นเขาคออีกแล้ว นี่นะครับผม มันมานะครับ โอ้ยเบ็ดมือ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 โอ้ยเว้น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 เบ็ดมือก็กิน โอ้สายวิ่งเลย นี่ไง นี่นะครับผมมันมาครับ ตกก็มาเรื่อย ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ขยงครับผมใสสวย ขยงขยง นี่นะครับผมมันมานะครับ มีตัวก็มาเรื่อย ขอใหญ่ๆหน่อยนะครับ ปลายขั้นเอาอีกแล้ว กดเหลือง นี่นะครับมานะครับ มาเรื่อยมาเรื่อย เอาอีกแล้วครับ ใส่แว่น เอาละเอาละ เบ็ดมือก็เอาเบ็ดมือก็เอาแป๊บนึง เบ็ดมือเอาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับผม มันชอบมาพร้อมกัน ดูหน่อยสิ โอ้โหดึงสายไปยาวมาก นี่ไงนี่ไง นี่ไง สายสวยอยู่ครับ นี่มันมานะครับผม มาตัวก็มาเรื่อยครับ เบ็ดมือโดนครับไซส์สวยครับตัวนี้ โอ้กดครั้งนี่หว่า โอ้ กดเหลืองไซส์สวยอยู่ครับไม่เล็กเกิน แน่แน่แน่ แน่แน่ ไซส์สวยอยู่นะครับ นี่นะครับผม มันครับมัน ไปย้ายหมายครับผมทุกคน ลองหมายนี้กันครับผม มาตัวก็มา ถึงไหมถึงอยู่ครับ เบ็ดมือโดน สวยๆครับ โอ้ย หลุดพอดีดีไม่ตกน้ำนะครับ ตกในเรือ เฮ้ย นี่นะครับผมไซส์สวยครับผม ช่วงเย็นครับ โอ้โห ไม่ทันว่ะ มากินตอนนี้โอ้โห ไปดิไปดิ นี่ ดูสิครับ ใส่สวยอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะครับผมมันมานะครับ โอ้ยเบ็ดมือเบ็ดมือเบ็ดมือ ใช่ไหม โอ้ใส่แว่น เดี๋ยวผมยังไม่เอาตัวเล็กเกิน ตัวก็มาเรื่อย ไปย้ายไม้ครับผมทุกคน ได้มาอยู่2ตัว3ตัวตัวเล็กตัวหนึ่งครับปล่อยไปแล้ว โอเคทุกคนมาลองดูหมายนี้ก็คงจะกลับแล้วนะผม ได้ไม่ได้ก็กลับนะครับ ตัวก็มา ขออีกสักตัว2ตัวได้ไหม กลับครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เก็บข้าวเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทุกคน นี่เลยครับผมทุกคนผลงานของผมที่ได้วันนี้นะครับผม กดเหลืองไซส์สวยๆนะผมแล้วก็ไซส์โบมาตัวหนึ่งนะครับนี่เลย ไซส์สวยเลยตัวนี้นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะผมทุกคน ดูนะครับโอ้โหไซส์ใหญ่เลยตัวนี้นะครับ นี่ โอ้โหไข่เต็มท้องนะครับตัวนี้ไซส์สวยครับผม น้ำหนักก็ประมาณ 5-6 โลได้นะผมทุกคนก็ถือว่าโอเคนะครับผมมาวันนี้นะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ